มาอีกที่หนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะของผู้มีจิตกุศลนะคะร่วมมอบรถตู้ให้กับมูลนิธิส่งเสริมธรรมอุดรธานีค่ะเพื่อใช้ในกิจการสาธารณกุศลค่ะ ที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีค่ะนางสุวพัฒน์มูลตรีภักดีพร้อมกับครอบครัวค่ะได้เดินทางมามอบรถยนต์อีซูซุสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนผอพึ่งผอพึ่งสี่สี่แปดสี่อุดรธานี ให้กับมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีค่ะโดยมีนายสุภชัยจันทสุริยวิทย์ประธานมูลนิธิพร้อมคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมรับมอบ ซึ่งนางสุวพัฒน์เล่านะคะว่าตนนั้นมีเจตนาที่อยากจะมอบรถคันดังกล่าวเนี่ยให้กับทางมูลนิธิอยู่แล้วค่ะและเพื่อเป็นการอุทิศให้กับสามีที่เสียชีวิตไปซึ่งตนและสามีนะคะก็ชอบช่วยเหลือสังคมและผู้ยากไร้อยู่แล้ว เมื่อสามีของตนเองได้เสียชีวิตลงรถก็จอดทิ้งไว้ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรค่ะ จึงได้มีความคิดที่จะมอบรถคันดังกล่าวค่ะให้กับทางมูลนิธิส่งเสริมธรรมเพื่อทางมูลนิธิจะได้นำรถและอุปกรณ์นำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่สามีที่เสียชีวิตไปอีกด้วยค่ะ ทางด้านประธานมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณนางสุวพัฒน์และครอบครัวค่ะซึ่งทางมูลนิธิก็จะได้นำรถที่มอบให้นะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนต่อไปค่ะ
แฟนเขาคนแรกเป็นคนสิงคโปร์อยู่ญี่ปุ่น แล้วลูกคนหนึ่งนี่แหละลูก